แบบเนี้ยใครมีอย่าไปใช้นะกูรูภีมรับซื้อนะบางคนไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยเอาไปใช้หมดมือก็ได้เท่าไหร่สิบหกบาทครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะได้เป็นพันนะฮะอารมณ์ถ้าเกิดเอาไปใช้นะก็เหมือนยื่นแบงค์พันให้กับคนอื่นนะครับน่าเสียดายมากๆนะฮะเหรียญพวกเนี้ยขายได้นะครับไม่มีอะไรพิเศษเลยนะก็เป็นเหรียญปกติเลยเดี๋ยวผมผมพลิกให้ดูนะก็เป็นเหรียญแบบปกติที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวันนะครับไม่มีอะไรพิเศษนะแค่เป็นเหรียญรุ่นเก่าในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับอย่างเหรียญอาอย่างเหรียญตัวนี้นะครับถ้าอย่างเป็นเหรียญบาทตัวนี้นะครับเหรียญบาทตัวนี้แบบเนี้ยนะครับตัวเนี้ยผมรับอยู่ประมาณหลักร้อยเลยนะอย่างเหรียญพวกเนี้ยผมก็ได้มายังไงใช่ไหมบางคนถามว่าเฮ้ยแล้วไปซื้อมายังไงนะพวกเนี้ยรู้ไหมผมก็ซื้อมาจากคนที่เขาไปแงะกระปุกมาขายบางคนเนี่ยเขาแงะกระปุกมานะเจอเหรียญเนี้ยก็มาขายได้เป็นร้อยเลยบางคนได้ทองมาจากการไปซื้อของเซเว่นซื้อของในตลาดนะโหหวานเจี๊ยบนะอย่าไปใช้หนึ่งบาทนะอ่ะวิธีการดูนะเอาเริ่มจากเหรียญบาทก่อนละกันนะเหรียญเล็กนะครับเหรียญบาทเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษนะดูแค่ปีพศครับอันเนี้ยปีสองห้าสองเก้าแค่นี้ครับก็ได้หลักร้อยแล้วเหรียญหนึ่งผมรับซื้ออยู่ประมาณหนึ่งถึงห้าร้อยนะขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญแล้วก็จังหวะช่วงเวลาด้วยนะยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำนิดนึงก็อาจจะมูลค่าไม่ได้สูงมากนะถ้าเศรษฐกิจดีๆก็จะมูลค่าสูงหน่อยนะดูแค่ปีพศแค่นั้นครับไม่มีอะไรพิเศษนะอ่ะต่อมานะถ้าเป็นเหรียญห้าและกันนะฮะตัวที่จะพบเจอได้ค่อนข้างเยอะหน่อยก็จะเป็นสองห้าสี่หกนะอันนี้ยังหาง่ายอยู่นะแล้วก็อีกปีหนึ่งที่ผมรับซื้อก็จะเป็นปีสองห้าสี่ศูนย์แต่ว่าปีสี่สิบเนี่ยเก๊เยอะมากๆนะต้องระวังนะถ้าเป็นปีสี่สิบนะสี่สิบเนี่ยหลักพันนะแต่ว่าถ้าเป็นปีสองห้าสี่หกแบบนี้อยู่ประมาณสองถึงห้าร้อยก็เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับแต่สองปีนี้ขายได้แน่นอนนะใครมีผมยินดีรับเช่านะส่วนถ้าเกิดเป็นเหรียญสิบนะครับอย่างอันตัวที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้นะเหรียญเนี่ยทั้งประเทศนะครับมีไม่ถึงแสนคนนะที่มีเหรียญเนี่ยที่ผมถืออยู่นะทั้งประเทศผมการันตีให้เลยมีไม่ถึงหนึ่งแสนคนนะอย่างน้อยๆผมเนี่ยคือหนึ่งในแสนแน่นอนนะฮะก็เหรียญสิบปีที่เขารับซื้อกันนะครับจะมีอยู่ปีสามหนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็สามสามถ้าปีสามสามเนี่ยทั้งประเทศมีไม่ถึงสิบคนเอ้ยมีไม่ถึงร้อยคนนะครับทั้งประเทศมีอยู่แค่ไม่ถึงร้อยคนนะที่จะมีนะปีสามสามเนี่ยหลักแสนเลยหายากมากๆนะครับแต่ว่าปีสามสามเนี่ยเก๊เยอะมากๆนะส่วนอีกปีหนึ่งที่ผมรับซื้อก็จะเป็นปีสี่หนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วปีสี่หนึ่งเนี่ยยังหาง่ายอยู่นะเหรียญหนึ่งเนี่ยไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้มากกว่าสิบบาทนะก็แนะนำว่าถ้ามีอย่าเพิ่งไปใช้เลยหรือมาขายก็ได้แต่ผมไม่ค่อยอยากจะได้นะเพราะว่ามันหาง่ายแล้วก็มูลค่ามันมันไม่ได้แพงเท่าไหร่ครับถ้าเป็นปีสามหนึ่งตัวนี้นะครับผมรับอยู่เหรียญหนึ่งอ่ะอยู่ประมาณสามร้อยถึง หนึ่งพัน นะสามร้อยถึง หนึ่งพัน เลยนะฮะถ้าเกิดมาเป็นแผงเขียวแบบนี้เหรียญไม่ผ่านใช้นะเขียนแค่นะชนิดมูลค่าสิบบาทพุทธศักราชสองห้าสามหนึ่งแบบเนี้ยนะครับการันตีเลยว่าพันหนึ่งนะได้แน่ๆถ้าเหรียญไม่ผ่านใช้ด้วยนะนี่นะครับ format นี้เลยถ้าเกิดเป็นพวกเหรียญสตางค์แบบนี้ก็ขายได้นะห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยขายได้หมดนะถ้าเป็นตัวห้าสิบสตางค์นะปีที่มีมูลค่าเลยจะเป็นปีสองห้าสามศูนย์นะดูไว้นะปีสองห้า สามสิบ ส่วนถ้าเป็น ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยจะมีอยู่ สอง ปีพศก็คือปี สี่สิบสอง กับปี สี่สิบสี่ นะจำไว้นะ สอง ปีนี้นะก็อยู่ประมาณหลักพันนะฮะหลักพันเนาะก็ใครมีเหรียญหมุนเวียนพวกนี้ดูไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าดูแค่ปีพศมันก็ขายได้แล้วอย่างพวกนี้ถ้าเกิดไปใช้นะมันก็ได้มูลค่าเท่าหน้าเหรียญนะฮะถ้าเกิดไปซื้อคงซื้อของก็อยู่ที่ว่าใครจะรู้ดูเป็นนะผมยินดีรับเช่าให้นะอย่าไปขายเอ้ยไม่ใช่อย่าไปขายอย่าไปใช้นะบางคนให้มีห้าบาทก็ไปใช้ห้าบาทโหควรจะได้เป็นร้อยอย่างเนี้ยมีสิบบาทก็ใช้สิบบาทควรจะได้เป็นพันได้แท้นะครับใครมีถ้าอยากจะขายก็ติดต่อผมมาได้นะทางช่อง TokenToYou กูรูภีมนะฮะ